พี่นัท
<laughs> มาแล้ว
เอาสักตัวสิ
<laughs> เราจะลาบตัวไหนดี <laughs> ขนาดเป็ด เอ้ย ดีนะมันบ่โดดจิกในมืออะเนาะ <laughs> ไปแล้วปุ๋ย
มันจะขี้ใส่ฉัน
ถ่ายรูปให้นะถ่ายรูปให้นะ ปุ๋ย ถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> เอามา จะขี่ได้กันเด้อ ดงเป็ด เอ้ย เอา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  เอา ใส่มันตกใจแล้วเนี่ย
เอาอะไรไปยืนตรงนั้น
นางงามในดงเป็ด
เอาข้าวมาให้มันกินใช่ไหม
เป็ดฝรั่งเนาะจะกินข้าวเป็นหรือเนาะ
คุณนะ
เก็บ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 
เขา
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เก็บเลย
<laughs>